รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนตรงจุดเกิดเหตุโดย การนิเย่เมนเทอร์โบไลท์ออยล์คอนโทรล ไลปอนเอฟมีดีครบ7ได้ครบทุกความต้องการ เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
ศพเนี่ยถูกฆ่าตายจากที่อื่นแล้วนำมาทิ้งนะฮะ
เขาไม่ทราบว่าคนเป็นใครคนที่ไหนไม่รู้
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นคนงานที่อาจจะนั่ง ดื่มกินกันหรืออะไรกันแล้วแต่หลังจากเลิกงานแล้ว
รู้สึกว่าของคนแล้วจำได้ว่านุ่งเกงขาสั้น
สวัสดีครับตำรวจจังหวัดลพบุรียังคงพยายามแกะรอยเบาะแสปมปริศนาฆาตกรรมชายนิรนามนำศพไปทิ้งในไร่อ้อยครับและล่าสุดเชื่อว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนงานก่อสร้างเพราะพบว่าที่ด้านหลังของศพและขาทั้งสองข้างมีคราบปูนซีเมนต์เกาะอยู่เป็นจำนวนมากส่วนปมสังหารน่าจะเกิดจากการขัดแย้งกันในกลุ่มคนงานหรือผู้รับเหมาก่อสร้างนอกจากนี้ยังมีเบาะแสอื่นอีกหรือไม่พักสักครู่กลับมาติดตามครับ
บริเวณไร่อ้อยถนนสายสวนมะเดื่อลำนารายเส้นนี้ มีคนพบศพที่ถูกพามาทิ้งไว้และอำพรางคดีไว้หลายคดี รวมถึงศพปริศนาลายล่าสุดที่ถูกฆ่าและนำไปทิ้งในสภาพไม่สวมเสื้อผ้าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งจากหลักฐานที่ปรากฏคือคราบปูนซีเมนต์ที่ติดอยู่ตามร่างกายแขนและขาทั้งสองข้าง ทำให้ตำรวจสภ.ลำนารายจังหวัดลพบุรีเชื่อว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนงานก่อสร้าง จึงได้ออกสืบหาไปตามแคมป์ก่อสร้างที่อยู่บริเวณเดียวกับจุดที่พบศพแต่เมื่อไปสอบถามในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ไม่มีใครรู้จักชายในภาพนี้ว่าเป็นใคร ทีมงานตรงจุดเกิดเหตุและตำรวจได้พยายามตระเวนไปโดยรอบจนไปถึงร้านพรหมประทานแห่งนี้
ลูกค้าไม่ น่ามีคนในย่าน แล้วลูกค้าผมนี่ส่วนมากจะเป็น ผู้หญิง แล้วก็ช่างรับเหมาที่รู้จัก
เรายังไม่ละความพยายามเดินทางต่อไปถึงอำเภอลำสนธิซึ่งเมื่อตำรวจได้นำภาพให้กับพนักงานขายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน พนักงานก็ยืนยันว่าคุ้นหน้ากับชายคนนี้คล้ายกับคนที่เคยมาซื้อของในร้านของเขาเมื่อไม่นานมานี้
คุ้นหน้าค่ะพี่คือคุณน่าจะเป็นลูกค้าที่เซเว่นนะคะ
ครับผม
เพราะว่าจะเห็นหน้าเขาบ่อยแต่ว่าคือเราไม่สามารถตอบได้ว่าใช่เขาหรือเปล่า
ความพยายามของเราเริ่มเห็นผลเพราะเจ้าของร้านอีกหลายรายก็ยืนยันเช่นกันว่าเคยพบเห็นผู้ตายเข้ามาในร้านของเขาด้วยเพียงแต่ไม่รู้ว่าชื่อและเป็นใครมาจากไหน
คือไม่รู้ว่าเขาเดินมาน่ะเดินมาไม่รู้ว่ารถจอดที่ห้องน้ำที่ไหนอ่ะค่อยมาเพราะว่านี่เป็นคนจำคนได้นุ่งเกงขาสั้นไอ้ขาไม่ใช่ขาสั้นขาอย่างเงี้ย
แม้จะไม่รู้ว่าผู้ตายเป็นใครแต่อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าผู้ตายน่าจะมีพื้นเพ หรือเคยอาศัยอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เข้าไปซื้อของ ทั้งในร้านสะดวกซื้อและร้านอาหารในอำเภอรำสนธิ ที่อาจจะมีปมขัดแย้งกับคนงานก่อสร้างด้วยกันเองหรือกับผู้รับเหมา จนถึงขนาดต้องฆ่าและกลัวความผิดจึงนำศพไปทิ้งอำพรางไว้ในไร่อ้อยที่อำเภอรำนาราย โดยทิ้งร่องรอยไว้เพียงล้อรถยนต์และคราบปูนที่ร่วงลงมาขณะที่ลากศพของผู้ตายไปทิ้งไว้เท่านั้น
หากทราบว่าผู้ตายเป็นใครสามารถแจ้งเบาะแสไปได้ที่สภ.ท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับและพบกับตรงจุดเกิดเหตุได้ใหม่วันจันทร์หน้าเวลา 11:30 น.วันนี้สวัสดีครับ